เคยไหมที่มองข้าม วัชพืช ข้างทางแต่รู้ไหมว่ามันอาจเป็น ยาอายุวัฒนะที่ทั่วโลกยอมรับ เรื่องนี้อาจทำให้คุณต้องหันกลับมามองใหม่เลยล่ะ ผักเบี้ยใหญ่ วัชพืชที่คนไทยคุ้นเคยกันดีนี่แหละที่จริงแล้วคือสมุนไพรล้ำค่าที่ถูกนำไปใช้ประโยชน์มากมายทั่วโลก แต่เดี๋ยวก่อน อย่าเพิ่งรีบคว้ามากิน เพราะการกินอย่างไม่ระวังอาจส่งผลเสียร้ายแรงถึงขั้นไตวายเฉียบพลัน ได้เลย ฟังดูน่ากลัวใช่ไหมล่ะ มาดูกันว่าทำไมผักเบี้ยใหญ่ถึงมีทั้งคุณอนันต์และโทษมหันต์ ผักเบี้ยใหญ่ Purslane หรือ Portulaca oleracea เป็นพืชที่ขึ้นง่าย พบได้ทั่วไปแทบทุกหนแห่งบนโลกใบนี้ในบางประเทศอย่างสหรัฐอเมริกาอาจถูกมองว่าเป็นวัชพืชที่น่ารำคาญคอยแต่จะแย่งอาหารพืชที่เราปลูกไว้แต่ในอีกหลายๆประเทศเช่นเม็กซิโกจีน หรือประเทศในแถบเอเชียของเรากลับนิยมนำมาใช้เป็นอาหารหรือเป็นส่วนผสมในตำรับยาพื้นบ้านมานานนับศตวรรษเลยทีเดียว ที่น่าสนใจคือในภาษาจีนพวกเขาเรียกผักชนิดนี้ว่า ผักแห่งความยืนยาว หรือผักอายุวัฒนะ ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความเชื่อมั่นในสรรพคุณของมันได้เป็นอย่างดี ผักเบี้ยใหญ่จัดเป็นพืชอวบน้ำ succulent ที่มีความสามารถพิเศษในการเก็บกักน้ำไว้ในลำต้นและใบทำให้มันเติบโตได้ดีในสภาพอากาศที่ร้อนและแห้งแล้งเหมาะสำหรับปลูกในพื้นที่ที่พืชชนิดอื่น อาจเอาชีวิตรอดได้ยากแถม ยังดูแลรักษาง่ายมาก เหมาะสำหรับคนที่ไม่มีเวลาดูแลต้นไม้เป็นประจำอีกด้วยใครที่อยากลองปลูกผักสวนครัวแบบไม่ต้องดูแลมากผักเบี้ยใหญ่นี่แหละตอบโจทย์ ประโยชน์ของผักเบี้ยใหญ่ทำไมทั่วโลกถึงยกย่อง ถึงแม้ภายนอกจะดูเหมือนวัชพืชธรรมดาธรรมดาแต่รู้หรือไม่ว่าผักเบี้ยใหญ่ได้รับการจัดอันดับจากองค์การอนามัยโลก WHO ให้เป็นหนึ่งในสมุนไพรที่ถูกนำมาใช้อย่างแพร่หลายที่สุดในโลก นั่นก็เพราะว่ามันอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ และสารอาหารที่จำเป็นต่อร่างกายมากมายมาดูกันว่ามีอะไรบ้าง สุดยอดสารต้านอนุมูลอิสระ ผักเบี้ยใหญ่เปรียบเสมือนเกราะป้องกันเซลล์ในร่างกายจากการถูกทำลายจากอนุมูลอิสระ ซึ่งเป็นสาเหตุของการเกิดโรคต่างๆ มากมาย โดยมีสารสำคัญหลายชนิด เช่น วิตามิน A เบต้าแคโรทีน วิตามิน C กลูตาไทโอน เมลาโทนิน และเบตาเลนสารเหล่านี้ ช่วยลดการอักเสบเสริมสร้างภูมิคุ้มกันบำรุงสายตา และลดความเสี่ยงในการเกิดโรคมะเร็งได้อีกด้วย ช่วยลดความเสี่ยงโรคมะเร็ง ผักเบี้ยใหญ่มีสารฟลาโวนอยด์อัลคาลอยด์และโพลีแซคคาไรด์ซึ่งมีฤทธิ์ในการต้านเซลล์มะเร็งในระยะเริ่มต้นได้มีการศึกษาในหลอดทดลองพบว่าสารสกัดจากผักเบี้ยใหญ่ สามารถยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งบางชนิดได้แต่ ตรงนี้อาจเป็นจุดที่หลายคนยังสงสัย เพราะงานวิจัยส่วนใหญ่ ยังอยู่ในระดับห้องปฏิบัติ การยังต้องมีการศึกษาเพิ่มเติม ในมนุษย์เพื่อยืนยันผลลัพธ์ที่ชัดเจนต่อไป บำรุงหัวใจให้แข็งแรง ผักเบี้ยใหญ่ ถือเป็นแหล่งของกรดไขมันโอเมก้า-3ที่สูงที่สุด ในบรรดาพืชบนบก กรดไขมันโอเมก้า-3มีบทบาทสำคัญในการลดความเสี่ยงของโรคหัวใจ และหลอดเลือดโรคสมองขาดเลือด และยังอาจช่วยลดความเสี่ยงของมะเร็งบางชนิด เช่นมะเร็งเต้านมได้อีกด้วย ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด มีรายงานวิจัยบางส่วนชี้ให้เห็นว่า การรับประทานผักเบี้ยใหญ่อาจช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดได้เหมาะสำหรับผู้ป่วยเบาหวานชนิดที่ 2 และอาจมีส่วนช่วยในการควบคุมน้ำหนักได้อีกด้วยแต่นี่คือส่วนที่หลายคนอาจมองข้ามไปแม้ว่าผักเบี้ยใหญ่ จะมีประโยชน์ในการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดแต่ก็ควรรับประทานในปริมาณที่เหมาะสม และควบคู่ไปกับการควบคุมอาหารและการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ เสริมสร้างกระดูกและฟันให้แข็งแรง ผักเบี้ยใหญ่อุดมไปด้วยแคลเซียมและแมกนีเซียม ซึ่งเป็นแร่ธาตุสำคัญที่มีบทบาทในการเสริมสร้างกระดูกให้แข็งแรงลดความเสี่ยงของโรคกระดูกพรุนในผู้สูงอายุ ประโยชน์อื่น ๆ ที่น่าสนใจ ช่วยสมานแผล บำรุงตับ บรรเทาอาการของโรคกระเพาะอาหารและลำไส้อักเสบ ช่วยลดการติดเชื้อจากไวรัสแบคทีเรียและเชื้อรา คุณค่าทางโภชนาการ ผักเบี้ยใหญ่มีอะไรดี ผักเบี้ยใหญ่มีวิตามินและแร่ธาตุที่หลากหลาย ซึ่งจำเป็นต่อการทำงานของร่างกาย เช่นวิตามิน A C โฟเลต วิตามิน B9 โพแทสเซียม แคลเซียม เหล็ก แมกนีเซียม และโคลีน สารอาหารโดยประมาณต่อ1ถ้วย ประมาณ 43 กรัมเศร้า พลังงาน 7 กิโลแคลอรี ต่ำมาก เปรียบเทียบง่ายๆน้อยกว่าแอปเปิล1ลูกเสียอีก โปรตีนน้อยกว่า 1 กรัม ไขมันน้อยกว่า 1 กรัม คาร์โบไฮเดรต 1 กรัม ไฟเบอร์น้อยกว่า 1 กรัม น้ำตาลน้อยกว่า 1 กรัม ข้อควรระวังกินอย่างไรให้ปลอดภัย ผักเบี้ยใหญ่มีกรดออกซาลิก ออกซาเลต ซึ่งอาจทำให้เกิดนิ่วในไตได้ โดยเฉพาะในผู้ที่มีแนวโน้มเป็นนิ่วอยู่แล้ว หรือมีโรคไตประจำตัวหากต้องการรับประทานควรนำไปต้มหรือลวกก่อนเพื่อช่วยลดปริมาณกรดออกซาลิกในผักและดื่มน้ำตามมากๆ เพื่อช่วยขับออกซาเลตออกจากร่างกาย นอกจากนี้ผักเบี้ยใหญ่มีรสเค็มตามธรรมชาติ ผู้ที่ต้องควบคุมปริมาณโซเดียมในอาหาร ควรจำกัดปริมาณการบริโภคและหญิงตั้งครรภ์หรือให้นมบุตรควรปรึกษาแพทย์ก่อนรับประทานเพื่อความปลอดภัย อุทาหรณ์จากรายงานทางการแพทย์ ในปี 2022 โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยแพทยศาสตร์เจ้อเจียง ประเทศจีน ได้รายงานกรณีผู้ป่วย 6 รายที่มีภาวะไตวายเฉียบพลันหลังจากรับประทานผักเบี้ยใหญ่ในปริมาณมาก แพทย์ตรวจพบผลึกเล็กๆจำนวนมากอุดตันท่อไต และพบระดับครีอะตินีนในเลือดสูงผิดปกติ ซึ่งเป็นสัญญาณบ่งบอกถึงการทำงานของไตที่ผิดปกติสาเหตุหลักมาจากการได้รับกรดออกซาลิก ในปริมาณที่มากเกินไปในระยะเวลาอันสั้นนี่เป็นเครื่องเตือนใจว่าแม้แต่สมุนไพรที่มีประโยชน์ก็อาจเป็นอันตรายได้หากใช้ไม่ถูกวิธี สรุป ผักเบี้ยใหญ่ มหัศจรรย์หรืออันตราย ผักเบี้ยใหญ่เป็นพืชที่น่าสนใจอย่างยิ่งแม้จะดูเหมือนวัชพืชธรรมดาแต่กลับอุดมไปด้วยสารอาหารและสรรพคุณทางยามากมาย จนได้รับการขนานนามว่าเป็น ผักอายุวัฒนะที่เราสามารถปลูกและรับประทานได้เองที่บ้านอย่างไรก็ตามสิ่งสำคัญที่สุดคือการรับประทานอย่างระมัดระวังผู้ที่มีโรคไตหญิงตั้งครรภ์หรือให้นมบุตรควรปรึกษาแพทย์ก่อนรับประทานเพื่อความปลอดภัยและสุขภาพที่ดีในระยะยาว แล้วคุณล่ะเคยลองทานผักเบี้ยใหญ่แล้ว หรือยังมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับประโยชน์และโทษของผักชนิดนี้ มาร่วมแชร์ประสบการณ์และความคิดเห็นกันได้ในคอมเมนต์ด้านล่างเลย